ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YY Story ช่องนี้มีแต่ YangYang ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน YangYang ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่ถ่ายทำเสร็จสิ้นลงไปแล้วในปี 2022 ดิฉันมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวได้เริ่มขึ้นในวันที่ 1 กันยายน 2022 YangYang ได้เดินทางจากท่าอากาศยานเมืองหนิงโปไปที่เมืองฉางซาในมณฑลหูหนานในวันเดียวกันค่ะ โดยมีแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และส่งเสียงอวยพรวันเกิดให้เขาล่วงหน้า เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหน้าวันเกิดของ YangYang เพียงไม่กี่วันค่ะ เขาได้โบกมือทักทายแฟนคลับอย่างเป็นกันเองก่อนที่จะขึ้นรถกลับออกไปค่ะ ในเช้าวันต่อมาตรงกับวันที่ 2 กันยายน 2023 เขามาที่เมือง Hengyang เพื่อร่วมพิธีเปิดการถ่ายทำภาพยนตร์ ซึ่งเขาได้รับบทเป็นนักแสดงนำ พิธีเปิดการถ่ายทำมหากาพย์ภาพยนตร์สงคราม อิงประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ของประเทศจีน ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ อย่างที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี่ค่ะ โดยมีการเปิดตัว YangYang ซึ่งเป็นนักแสดงนำ และยังมีนักแสดงสมทบทั้งชายและหญิงอีกจำนวนมากค่ะ หลังกิจกรรมจบลง YangYang ได้มีการร่วมสนทนากับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมไปถึงนักแสดงท่านอื่นๆ ที่กำลังจะมาเป็นเพื่อนร่วมงานของเขา หลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ทำความรู้จักกันเป็นเวลาพอสมควรแล้ว YangYang ก็ได้เดินทางออกจากสถานที่จัดกิจกรรม ไปที่ท่าอากาศยานเมืองฉางซา เพื่อให้ทันเที่ยวบินที่จะไปหนิงโปในช่วงบ่ายค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยาน ก็พบว่ามีแฟนคลับมารอต้อนรับมากมาย และพวกเขาต่างอวยพรวันเกิดให้กับ YangYang เมื่อเขาได้ยินเสียงอวยพรวันเกิดนั้น เขาตอบรับทันทีด้วยการพยักหน้า และโบกมือลาทุกคนก่อนเข้าตัวอาคารไปค่ะ มีคนถ่ายรูปของเขาไว้ขณะที่เขาอยู่ในห้องรับรองผู้โดยสารค่ะ สาเหตุที่เขาจะต้องกลับมาทำงานที่เมืองหนิงโป้ นั่นเป็นเพราะว่าการถ่ายทำซีรีส์ยังไม่เสร็จสิ้นลงค่ะ เขาจะต้องกลับมาแสดงเป็นซ่งเยี่ยน หัวหน้าสถานีดับเพลิงสือลี่ไถ ดับเพลิงและกู้ภัยประจำประเทศจีน ชื่อเรื่องของซีรีส์ในขณะนั้นคือ MyFireworkOnEarth ก่อนที่จะมีกำหนดเข้าฉาย ซีรีส์เรื่องนี้ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น FireworkOfmyheart ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 20 วัน การถ่ายทำซีรีส์เรื่อง MyFireworkOnEarth ได้สิ้นสุดลง YangYang เดินทางจากท่าอากาศยานหนิงโป้ไปที่ท่าอากาศยานฉางซาในมณฑลหูหนาน เพื่อเข้าร่วมในการถ่ายทำภาพยนตร์อย่างเต็มรูปแบบ มีแฟนคลับมารอให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ ในช่วงท้ายของการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง MyFireworkOnEarth นั้น YangYang ได้ปรับปรุงร่างกายของเขาให้ผอมลง เพื่อให้เหมาะสมกับบทบาทที่เขาจะแสดงในภาพยนตร์ค่ะ บทบาทของจิ้งฉีตี้นั้น เป็นนายทหารที่ถูกปิดล้อมโดยกองกำลังญี่ปุ่น เป็นเวลาถึง 47 วัน ช่วงเวลานั้นกองทัพจีนขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนัก ทำให้ร่างกายของทหารและผู้อพยพแต่ละคนมีร่างกายที่ซูบผอม นี่คือวิดีโอสั้นที่ทำให้เราเห็นใบหน้าของ YangYang ในบทบาทของจิ้งฉีตี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดค่ะ รูปถ่ายและวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มีออกมาน้อยมาก เนื่องจากการถ่ายทำนั้นถูกปิดเป็นความลับอย่างเข้มงวด การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มค่ะ ถ้าข้อมูลที่ดิฉันได้มาไม่ผิดพลาด YangYang เป็นนักแสดงในกลุ่ม B ค่ะ เขาใช้เวลาในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเวลา 2 เดือน การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จสิ้นลงในวันที่ 14 ธันวาคม 2022 ค่ะ ดิฉันทำวิดีโอนี้ในเดือนกันยายน 2023 เวลาผ่านไปเกือบ1 ปีแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังไม่มีกำหนดเข้าฉาย ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่2 เกี่ยวกับการสู้รบระหว่างจีนและญี่ปุ่น เนื้อหาอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจ และอาจกระทบถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจต้องใช้เวลาในการพิจารณา ก่อนจะอนุญาตให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วไปค่ะ ดิฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เพื่อป้องกันการผิดพลาด ดิฉันจะไม่พูดถึงชื่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ แต่จะเขียนเอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ อย่างไรก็ตามดิฉันเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องได้เข้าฉายอย่างเป็นทางการแน่นอน คอยติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับดิฉันได้ใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปค่ะ หลังจากชมวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง YY Story นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย